สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เรามาเอาใจคุณผู้ชมที่กำลังมองหาครัว built-in สวยๆ ที่ออกแบบมาเพื่อสาวๆ ที่รักการแต่งบ้าน และรักการทำอาหาร ครัวที่ว่านี้จะน่าสนใจแค่ไหนไปติดตามกันเลย
ชื่อแบรนด์เราชื่อ Acmen Kitchen Arena ค่ะ Product เนี่ยก็จะเป็นชุดครัวนะคะ สไตล์เนี่ยก็จะแล้วแต่ลูกค้านะคะ เราจะมีทุกสไตล์นะคะ เน้นความคงทนและทันสมัย จุดเด่นของ Product เนี่ยแบรนด์ของเราค่อนข้างคงทน แล้วก็จะเน้นเรื่องของการประหยัดนะคะ ประหยัดก็คือประหยัดให้กับผู้บริโภคนะคะ จะได้ไม่ต้องเสียในเรื่องของการใช้วัสดุสิ้นเปลือง Product ที่เราเน้นจริงๆเลยก็คือชุดครัวนะคะ ตั้งแต่คอนโดจากเมตร20 จนถึง 3 เมตร 4 เมตร 5 เมตร มีทุกขนาดนะคะ แล้วแต่ทางลูกค้าหรือผู้บริโภคเนี่ยอยากได้ประมาณไหน เราก็จะตอบสนองทุกไลฟ์สไตล์ทุกพื้นที่ที่เป็นที่พักอาศัยค่ะ
ครัว built-in ของที่นี่มีความพร้อมทั้งดีไซน์และเอาใจคนรักการแต่งบ้านและรักการทำอาหารแบบเนี้ยมันจะต้องมีความพิเศษกว่าที่อื่นอย่างแน่นอนเลยใช่ไหมคะ
เราก็มี Product ทั้งแบบ Modern Classic Contemporary Modern ก็จะเป็นลักษณะที่ออกเรียบๆ หรือถ้าเกิดมาเป็นคลาสสิกก็จะเรียบหรูหน่อย อาจจะเป็นบานรูปฟักหรือว่าอะไรพวกนี้ครับ หลักๆก็จะมี 3 แบบครับผม ชุดครัวที่ทำจาก high gloss เป็นสีพ่น แล้วก็จะมีเป็นลายไม้สีเป็นแบบปิดผิว แล้วก็จะมีชุดเล็กเลยก็คือเป็นชุด budget ชุดเล็กๆทำเป็นเซตสำเร็จรูปไว้เพื่อติดคอนโดหรือว่าอพาร์ตเมนต์พวกนี้ครับ
ราคาเราถือว่าราคาเราไม่แพงนะคะ เพราะว่าถ้าเทียบกับวัสดุนะคะ กับคุณภาพการใช้งานแล้วเนี่ย ราคาเราถือว่าซื้อได้ทุกวัย ด้านการเติบโตของคอนโดเนี่ยเยอะขึ้น คนหันมาทำอาหารกินเองเยอะขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสาวๆ เดี๋ยวนี้ก็เริ่มจะทำ clean food เริ่มที่จะมีการสนใจในเรื่องการทำกับข้าวเองนะคะ ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชาย ถ้าคุณกำลังมองหาเฟอร์นิเจอร์หรือชุดครัวที่มีความรู้สึกว่าคุณอยากอยู่กับเขาเป็นนานๆนะคะ แล้วก็ใช้งานแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน เพราะเฟอร์นิเจอร์คือส่วนหนึ่งของบ้านใช่ไหมคะ คุณก็ไม่ต้องมองหาที่ไหนก็มองหาเรา เพราะว่าเรายินดีบริการแล้วก็ให้คำแนะนำนะคะสำหรับคนที่ต้องการอยากได้ชุดครัวที่ทันสมัย คงทนแล้วก็ประหยัดวัสดุแล้วก็ รักโลกค่ะ
สำหรับการตกแต่งห้องครัวที่เรานำมาเสนอให้ได้ชมกันในวันนี้ ขอบอกเลยว่าดูแล้วสวยงามมากๆ เพราะนอกจากจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแล้ว ยังทำให้ห้องครัวดูเป็นสัดส่วนมากยิ่งขึ้น ช่วยสร้างเสน่ห์ให้กับบ้านได้อย่างลงตัวขนาดเนี้ย เห็นแล้วโดนใจจริงๆ